แนวโน้มภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี 2019 ในปี 2019 ภัยคุกคามจะมาในรูปแบบที่ทันสมัย ซับซ้อนและอันตรายมากขึ้น โดยเฉพาะอุปกรณ์พกพา เช่น สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต ที่ปัจจุบันเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ทั่วไปในยุคดิจิทัล แฮกเกอร์จะพุ่งเป้าโจมตีอุปกรณ์เหล่านี้มากขึ้น 1. การขโมยข้อมูลส่วนตัวจะเพิ่มขึ้นและซับซ้อนมากขึ้น แฮกเกอร์จะใช้วิธีการซับซ้อนมากขึ้น เพื่อดึงข้อมูลบัญชีของผู้ใช้ และเจาะเข้าสู่บัญชีโทรศัพท์มือถือที่อาจมีการผูกกับบัญชีบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้จ่าย หรือขโมยเงินจากบัญชีผู้ใช้ 2. แอป scam การแฝงตัวของภัยคุกคาม ผ่านแอปพลิเคชันที่ให้ความบันเทิงต่างๆ ทั้งในระบบ iOS และ Android โดยเข้ามาขโมยข้อมูลและทรัพย์สินออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดบนมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ 3. การมาถึงของ 5G กลายเป็นการขยายพื้นที่ในการถูกโจมตี ด้วยเหตุที่ระบบเครือข่ายมีความซับซ้อนในโครงสร้างเพิ่มมากขึ้น อาจทำให้เกิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยเพิ่มขึ้นตามมา เช่น อุปกรณ์ IoT จะสามารถทำงานผ่านโครงข่าย 5G ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปผ่านตัวเราเตอร์ส่วนกลาง อีกทั้งยังมีโปรแกรมส่วนเสริมใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ดังนั้นการติดตามการทำงานของอุปกรณ์ IoT ได้ทั่วถึงจึงทำได้ยาก ทำให้แฮกเกอร์มีช่องทางการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย 4. คนร้ายประยุกต์ใช้ AI ในการโจมตีเพิ่มขึ้น สาเหตุของแนวโน้มในการนำ AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการโจมตี เพราะปัจจุบันเราสามารถค้นหาเครื่องมือด้าน AI บนโลกออนไลน์ได้ง่าย อีกทั้ง AI สามารถทำให้ขั้นตอนต่างๆ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาได้อย่างมาก ตัวอย่างการนำ AI ไปใช้ในการโจมตี เช่น ใช้เพื่อการสแกนหาช่องโหว่ภายในเครือข่ายและระบบต่างๆ 5. ความเสี่ยงบนคลาวด์ เมื่อข้อมูลจำนวนมหาศาลถูกย้ายไปเก็บไว้บนคลาวด์มากขึ้น ความปลอดภัยก็จะลดลงไป ขณะที่การดูแลให้ข้อมูลเหล่านั้นปลอดภัยก็ทำได้ยากขึ้น ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดข้อมูลรั่วไหลก็จะมากขึ้นตามไปด้วย